สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ประชาชนสุดจะทน ผนึกกำลังติดแฮชแท็กไล่ประยุทธ์ออกไป หลังนายกสั่งล็อกดาวน์ตอนตีหนึ่ง ด้านเชอเอมฟาดกลับรัฐบาลจุกๆ ประกาศล็อกดาวน์ตีหนึ่ง คำพูดโดนใจคนค้าขาย แห่แชร์กันสนั่น โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โลกทวิตเตอร์ได้เกิดแฮชแท็กประยุทธ์ออกไป ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในขณะนี้หลังจากเว็บไซต์ ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ข้อความ ล็อกดาวน์จากรัฐบาลที่ให้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลและพื้นที่ชายแดนใต้ ต่อมาได้เกิดเสียงวิจารณ์ต่อประกาศดังกล่าวในโลกโซเชียลมีเดีย ส่งผลให้แฮชแท็กล็อกดาวน์กรุงเทพและประยุทธ์ออกไปขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ โดยมีเนื้อหาวิจารณ์การบริหารประเทศภายใน เจ็ด ปี ที่ล้มเหลวของประยุทธ์ ทั้งเรื่องการจัดการวัคซีนและการเยียวยาประชาชนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ว่า เมื่อถึงจุดที่ระบบสาธารณสุขไปไม่ไหวแพทย์พยาบาลที่ฉีดซิโนแวคทยอยติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น จนต้องรอเตียงจนอาการหนัก ไอ ซี ยู เต็มก็คงจำเป็น ต้องล็อกดาวน์กรุงเทพแต่รัฐบาลต้องเยียวยา ถ้าไม่เยียวยา ก็ยากที่ประชาชนจะให้ความร่วมมือ เพราะทุกคนต้องกินต้องใช้ ทั้งนี้สาระสำคัญของประกาศดังกล่าวคือ การล็อกดาวน์กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล จังหวัดนครปฐม จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดสมุทรสาคร และพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และจังหวัดสงขลา โดยสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ล็อกดาวน์ ปิดแคมป์ก่อสร้าง สามสิบ วัน เพื่อเข้าควบคุมและชะลอการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สอง การจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มในร้านอาหารทั้งหมด ให้เปิดดำเนินการเฉพาะการนำกลับไปบริโภคที่อื่นเท่านั้น สาม ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์ ให้เปิดดำเนินการได้ถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา โดยให้งดการให้บริการเพิ่มเติมในพื้นที่โรงมหรสพ โรงภาพยนตร์ สวนน้ำ พื้นที่นั่งรับประทานในศูนย์อาหารและเพิ่มระยะห่างระหว่างบุคคล ในพื้นที่พักคอย เพิ่มประสิทธิภาพของระบบหมุนเวียนอากาศ สี่ โรงแรม ศูนย์แสดงสินค้า ศูนย์ประชุมหรือสถานที่จัดนิทรรศการ ให้เปิดดำเนินการได้ตามเวลาปกติ โดยให้งดกิจกรรมจัดการประชุม การสัมมนาและการจัดเลี้ยง ห้า ห้ามการจัดกิจกรรมซึ่งมีการรวมกลุ่มของบุคคล ที่มีจำนวนรวมกันมากกว่า ยี่สิบ คน เว้นแต่กรณีได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ซึ่งขณะที่ล่าสุดคุณเชอเอม ชยาธนุช สอนทัศน์ อดีตผู้เข้าประกวด มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ และเป็นหนึ่งคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอยู่บ่อยๆ ได้โพสต์ทวิตเตอร์ถึงประเด็นดังกล่าวว่า ประกาศล็อกดาวน์ตอนตีหนึ่งแล้วคนที่เตรียมวัตถุดิบ เตรียมขายของแล้วจะทำยังไง บางคนลงทุนวันต่อวัน หาเช้ากินค่ำ เพื่อจะได้ตื่นมารู้ว่าวันนี้จะไม่มีกินหรอ วันหนึ่งพวกคุณจะตื่นมาแล้วพบว่าเสียอำนาจ เสียทุกอย่างไปหมดแล้ว ยืมอำนาจประชาชนแล้วยังจะเอาชีวิตประชาชนอีก เดี๋ยวพวกเราจะเอาคืน ท่ามกลางบรรดาชาวเน็ตได้รีทวิตดังกล่าวไปกว่า สองหมื่นห้าพัน ครั้ง และเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอย่างเช่น กำลังจะเปิดร้าน กำลังเตรียมของพังพินาศหมดแล้ว ปิดร้านไปสามวันเพราะไปฉีดวัคซีนมาแล้วเป็นไข้ กล่าวว่าพรุ่งนี้จะเปิดร้านละ ซื้อของเรียบร้อยแล้ว พอเข้ามาทวิตเท่านั้นแหละ จะร้องยอดขายลงเหวแน่นอน แถลงตอนตีหนึ่งคนกำลังหลับกำลังนอนไม่ได้แปลว่าขยันหรือเก่งหรอกนะ แต่ตรงกันข้ามโง่มากกว่าควาย รัฐบาลประกาศงดนั่งทานในร้านล่วงหน้าแค่หนึ่งวัน ไม่นึกถึงผลกระทบเจ้าของร้านบ้าง อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดใช่ไหมครับ เจ้าของร้านดิ้นรนกันเองตามยถากรรม สะสมความชั่วความเลวไว้เยอะๆนะประยุทธ์และพวก ไม่นานประชาชนจะเอาคืนคุณ หมดแล้วค่ะ กับรัฐบาลชุดนี้ตราบใดที่ลุงยังอยู่ ไม่มีวันที่คนรากหญ้าจะลืมตาอ้าปากได้หรอก คนที่ยังอยู่ได้คือคนรวยๆ มีเงินกินมีเงินใช้ คนธรรมดาหาเช้ากินค่ำ ยังไงก็ไม่รอด งานนี้โดนเข้าแล้ว อาจารย์ธรรมศาสตร์ ซัดไม่ไว้หน้าประยุทธ์ ไร้วุฒิภาวะ ปล่อยมุกชูสองนิ้ว ไม่มีผู้นำชาติไหนพูดเล่นในภาวะวิกฤตโควิดขนาดนี้ อาจารย์ธรรมศาสตร์ซัดแรงบิ๊กตู่ ไร้วุฒิภาวะ ปล่อยมุกชูสองนิ้วสนุกสนานลั่น ไม่มีผู้นำชาติไหนทำกัน พูดเล่นในภาวะวิกฤตที่คนป่วยและเสียชีวิตจากโควิดจำนวนมาก จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงร่วมกับคณะแพทย์ หลังประชุมเรื่อง วัคซีน และการแก้ไขปัญหาโควิดแพร่ระบาด โดยช่วงท้ายพลเอกประยุทธ์ได้ตอบคำถามกับผู้สื่อข่าว โดยเล่นมุกตลกและชูสองนิ้วขึ้นมานั้น โดยหมอที่ร่วมแถลงข่าวต่างร่วมหัวเราะด้วยกัน ต่อเรื่องดังกล่าวรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประจักษ์ก้องกีรติ อาจารย์คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้แสดงความคิดเห็นความว่า ผู้นำประเทศที่มีวุฒิภาวะ จะไม่มีทางแสดงออกเช่นนี้เลย และไม่เคยเห็นผู้นำประเทศใด พูดเล่นเช่นนี้ในสภาวะวิกฤตที่มีคนในชาติติดเชื้อวันละ สามถึงสี่พัน คน ตายวันละ ยี่สิบถึงสี่สิบ คน กี่ครอบครัวที่ล้มละลาย ตกงานฆ่าตัวตาย มีนักเรียนนักศึกษาที่ต้องหลุดออกจากระบบการศึกษาและคนส่วนใหญ่ของประเทศยังไม่ได้ฉีดวัคซีนสำหรับประเด็นดังกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะ ผอ.ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า หรือสบค ได้แถลงภายหลังการประชุม เพื่อพิจารณาข้อเสนอมาตรการล็อกดาวน์ที่ใช้เวลาประชุมกว่า สาม ชั่วโมง ทั้งนี้ช่วงหนึ่งพลเอกประยุทธ์ได้ถูกผู้สื่อข่าวถามว่า นายกยังไหวใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าปัดโธ ก่อนชูสองนิ้วให้สื่อ เมื่อสื่อกระเซาว่า สองนิ้วคือสองเข็มสองเดือน หรือขออีกสองปี พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าอะไรสองปีไม่รู้ ขึ้นอยู่กับพวกเรา รู้ว่าวันนี้ทุกคนอดทนอยู่แล้ว จึงขอบคุณมากๆ อดทนไปด้วยกัน เผชิญสถานการณ์ และแก้ปัญหาไปด้วยกันด้วยความรัก ความสามัคคี และลดความขัดแย้งไปได้ทุกเรื่อง ซึ่งวันนี้ได้คุยกับทูตก็ชมทั้งวัน และบอกว่ารัฐบาลเขาฝากชม และเชื่อมั่นในระบบสาธารณสุขของไทย ไม่ได้ชมเอาใจผม ถ้าว่ากันไปมา ระบบเสียหาย หมอเจ้าหน้าที่ก็หมดกำลังใจ จึงต้องให้กำลังใจกัน ขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์และครอบครัวเขา ที่ยอมให้สามีภรรยา มาทำงานเสี่ยงทุกวัน รวมทั้งเจ้าหน้าที่จิตอาสาอสม นี่คือคนแก้ปัญหาให้เราคนไทยทุกคน ขอเพียงกำลังใจได้หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าว จากนั้นพลเอกประยุทธ์ชูมือสัญลักษณ์ตัว วี พร้อมกล่าวว่านี่คือ วี วัคซีนและ วิกตอรี่ เราต้องชนะไปด้วยกัน จะเชื่อใจตนหรือไม่ว่าจะทำให้สำเร็จ โดยเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าเชื่อมาหลายปีแล้ว พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็จงเชื่อต่อไป แล้วใครจะทำต่อล้วงแคะแกะเก่าก็แก้อยู่ พร้อมกระเซาผู้สื่อข่าวว่าอย่าเที่ยวไปตรงที่เขาชุมนุมนะ เดี๋ยวจะติดเชื้อหรอก โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น คนคนนี้คือภาระประเทศไทย รวมถึงคนรอบข้างๆเขาด้วย ตายวันละ สามสิบถึงสี่สิบ ไม่สะเทือนใจเลยสักนิด หัวเราะมีความสุขกันจริงๆ เกลียดมากๆเลยรัฐบาลชุดนี้ เพื่อนผมติดโควิดกันทั้งบ้านสี่คน เสียชีวิตสี่คนเมื่อสองวันที่ผ่านมา แล้วมองดูไอ้คนพวกนี้สิ มันแก้ปัญหา ยิ่งเจ็บใจจริงๆครับ แต่ก็ไม่รู้จะพูดแบบไหนดี เหนื่อยค่ะ กับคนประเภทนี้ ช่วยๆกันออกมาขับไล่มันหน่อยนะคะ มันสุดทนแล้ว คนติดโควิดตายทุกๆวัน ช่วยๆกันคนไทยตื่นเถอะค่ะ ช่วยกันเถอะค่ะ หมดทางแก้ไขผมต้องใช้ธรรมปลอบตัวเอง สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมของประเทศที่มีผู้นำเยี่ยงนี้ วิสัยทัศน์ผู้นำไทยกับสิงคโปร์แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ในขณะที่รัฐบาลประยุทธ์กลัว เจ็บแล้วไม่จบ จนโควิดระบาดเพิ่มขึ้นแต่ยังไม่ล็อกดาวน์ แถมตั้งเป้าเปิดประเทศภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ประกาศตั้งเป้าหมายจะฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้ครบ สอง เข็มก่อนวันชาติของสิงคโปร์ และกล่าวผ่านโซเชียลมีเดียว่าเราไม่อาจขจัดไวรัสโควิดให้หมดไป แต่สามารถบริหารจัดการมันให้เหมือนที่เราทำกับไข้หวัดธรรมดาได้ เพื่อให้ประชาชนร่วมมือกันฝ่าฟันวิกฤตไปด้วยกัน เป็นนายกคนเดียวที่เคยมีมา นายกคนนี้ไม่มีวุฒิภาวะของผู้นำเลย ไม่มีสมองมากพอที่จะได้เป็นนายกต่อเลย ถ้าไม่มีคนขายวิญญาณ เพื่อแลกกับเงินที่ลงทุนไปในการเลือกตั้งขายตัว เข้าร่วมรัฐบาลเอาประยุทธ์เป็นนายกต่อนะ เหนื่อยใจ แต่สุดท้ายก็มีคนเลือกเขาเป็นนายก ไม่เข้าใจเลย คนไทยเหมือนกันบอกไม่ชอบ แต่พอขนาดเลือกตั้งซ่อมก็มีคนเลือก ดีเลยครับอาจารย์ออกมาพูดเยอะๆเลยครับ คนเขาจะได้หูตาสว่างกันเสียที คนแบบนี้เป็นผู้นำได้ยังไง มีแต่แย่ลงทุกวันทุกวัน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน เดลินิว ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ